ใครเป็น Villager ขอให้บ้านพึ่มบึ้มภายในนาทีนี้
เขายังไม่ค้าง
โอ้ โอ้โอ้โอ้คอมไม่ค้างคอมไม่ค้าง
พอเขาไม่
อู้ ใจเย็นแม่เด้ย
สวัสดีครับ subscribe กันเยอะนะครับ แป๊บแป๊บแป๊บ อย่าเพิ่งยังไม่เสร็จเว้ยแม่ เราต้องมี บาทหลวงด้วย เราต้องมีบาทหลวง
เฮ้ย
เอ๊ะบาทหลวง
โอ้ยคอมค้างคอมค้าง
เขายังไม่ค้าง
โอ้ โอ้โอ้โอ้คอมไม่ค้างคอมไม่ค้าง
พอเขาไม่ค้าง
เขาก็ไม่ค้าง
เราต้องมีบาทหลวงเลย
บาทหลวง
ปัดลุงกาก
มันเกิดอะไรขึ้น
แหลกแล้วแหลกแล้ว
ไม่แหลก ไม่แหลกและแหลกและค้างเลย
โอ้ยไม่ครับแคสไม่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 แคสไม่แคสเกือบแคสเกือบแคส
บาทหลวงเลย
เกลี้ยง
มาทำงานศพให้กับไอ้นี่
crash
นะครับ
crash
งานศพครับ
crash crash
นี่คือพรมสำหรับบาทหลวงนะครับ บาทหลวงยืนได้คนเดียว มันเป็นงานศพสำหรับ villager ทั้งหลาย Crash งานศพ Crash นะครับ
ใคร
ดูไปครับ
ใคร crash บ้างใคร crash บ้าง
งานศพแม่ไปนั่งอยู่ในงานศพบาทหลวงต้องสำคัญที่สุด
เมด crash ปะ เมด crash ปะ ไอ้พิก ไอ้พิก เดี๋ยวตก
เฮ้ย มาทำงานศพแล้วทุกคนเมธ
ไอ้
พักคลิปก่อนบอก
เฮ้ยอันนี้เขาไม่ได้ทำจริงๆถามเมฆกับตาเลย
เมธ เมธทำเบื้องหลังเมธทำเบื้องหลัง เบื้องหลัง เฮ้ยอย่าบาดหลวง
เฮ้ยสงสารคนใช้หูฟังที่เปิดเสียงดังๆหน่อย